วันเสาร์ที่ ห้า พฤษภาครับไปกันที่ทูปะเตมีนะครับโปลิศเทโรไปเยือน แอร์ฟอร์ซ เซ็นทรัล เอฟ ซี สถานการณ์ เมื่อ สองสาม สัปดาห์ก่อนอาจจะสูสีกันในโซนของการตกชั้นนะครับแต่ว่าวันนี้ผ่านมาโปลิศเทโรทำได้ดีเหลือเชื่อขยับหนีโซนท้ายตารางไปได้แล้วขณะที่
ครับ
แอร์ฟอร์ซ ยังอยู่ที่เดิมนะครับ
ยังหาหนทางไม่เจอนะครับสำหรับ Air Force นะครับช่วงต้นๆอาจจะดูว่าพวกเขาไม่มีโชคนะครับเล่นดีแต่ว่าทำประตูไม่ได้แต่ว่าพอพิสูจน์หลายๆเกมเข้าไปคือจะบอกว่าไม่มีโชคตลอดก็คงจะไม่ใช่นั่นบ่งบอกว่าประสิทธิภาพเกมรุกพวกเขาไม่ดีพอรวมไปถึง
ครับ
เกมรับก็ยุ่ยเหลือเกินนะครับเกมนี้เล่นที่ทูบาเตมีก็จริงแต่ช่วงหลังไม่ได้แสดงพิษสงให้เห็นเลยนะครับในการเล่นในบ้านว่าจะได้เปรียบคู่ต่อสู้ยังไงนะครับขณะที่ โปลิศเทโรนะครับมีทีเด็ดมากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งอองทูกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ไปแล้วยิงไปเจ็ดประตูนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยไม่ใช่งานง่ายของ Air Force
ใช่ครับ แอร์ฟอร์ซ อาจจะเสียประตูได้ถ้าหากว่าเกมนี้พวกเขายันเสมอหรือถึงชนะได้ แอร์ฟอร์ซ อาจจะมีหัวจิตหัวใจกลับมาได้นะครับแต่ว่าถ้าแพ้เลยก็ไม่รู้ว่าจะไปหาทีมชนะในลีกได้ในทีมไหนนะครับ
ครับ